สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ฉันจะพามากินตำส้มมาเด้อพี่น้องเด้อตำส้มวันนี้ฉันใส่ใบกระเทียมดาพี่น้อง ตำส้มขนมจีนพี่น้อง มีแหละเมนูที่ไปกินฉันที่เราต้องกินแบบนี้มันยังกี่ จะไม่อ้วน <laughs> มามาพี่น้อง
Mom, get it all good. And Mom, get all the balloon green.
ก่อน แม่กินข้าวเดี๋ยวแม่กินข้าวก่อนโอเค กินข้าวก่อน นาย
I want to get some. Mom,
หืม
I want some king from.
มาพี่น้อง ตำส้ม กินมันนี่แหละต้องกินหลายดอกเนาะ ไก่นะ ไก่เหลือ ไก่เหลือจากเขามันไก่ ตัวใหญ่พวกพี่น้องซื้อมา กินไม่หวาดไม่ไหวเลย สองแม่ลูกน่ะกินสองเวลา เขามันไก่ ตัวใหญ่เนาะ เดือขาหนึ่ง นั่งไปนั่งมาก็อยากพูดเรื่องโควิดเนาะพี่น้องเนาะเมืองไทยน่ะบ้านเราโอ้เป็นอะไรที่แบบโอ้ปวดใจ คนนอนไปก็ถนนแล้ว แต่ว่าประชาชนก็พูดอะไรไม่ทำอะไรไม่ได้เนาะ ดูแลตัวเองพี่น้องเลย ดูแลตัวเอง รอรับวัคซีนบริจาค จาก ทั่วโลกนี่แหละเดี๋ยวเขาก็ช่วยเหลือเรา ถ้าที่ฉีดแบบ ที่รัฐบาลไทย ให้ฉีดนะโอ้เป็นอะไรที่แบบ มันไม่มีอะไรนะ มันไม่ได้ประโยชน์ อาศัยเขา อยู่แบบดูแลสุขภาพตัวเองพี่น้อง ป้องกันตัวเองไว้ อย่าไปในที่ชุมชนคนหลายๆก็มันก็ปลอดภัยอยู่ดอกฉันว่า นะตอนที่ฉันอยู่บ้านฉันมันเป็นเขตสีแดงเนาะ โอ้คิดหลายแต่ว่าเราไม่เข้าไปในกลุ่มเสี่ยงแล้วมันก็อยู่ได้พี่น้อง มาเด้อทุกคนเด้อวันนี้ เห็นบ้านเราแล้วโอ้ ประชาชนต้องช่วยเหลือตัวเองเนาะ บ้านเอง ฉันดีฉันมาเจอแบบ รัฐบาลเข้าจูงมือเองไปด้านน่ะเขาก้าวเดินเองก็ก้าวค่ะมาเข้านี่น่ะก็ไปตามเขา อย่างบ้านเรา เขาไม่เอาประชาชนแล้ว รัฐบาลฉีดยาตัวหนึ่งประชาชนฉีดอีกยาอีกตัวหนึ่ง คนละตัวคนละอย่างคนละแนว มาพี่น้องพักเบรก ไปดูแลลูกพักเบรกก่อนแล้วกลับมาแล้ว วันนี้แดดร้อนร้อนเด้อพี่น้อง2 วัน 3 วันล่ะ แดดนี่สุดยอดเลย ร้อน ร้อนแบบใหม่น่ะ มันไม่ร้อนธรรมดามันร้อนแบบแสบน่ะ ร้อนจงงเด้อยู่บ้านเองนี่ทนได้อยู่นั่งเฉยๆ มันจิแสบผิวไปเลย ถ้ามันจีร้อนแบบไหนมันจีแสบไปเลย ตอนนี้น่ะบ่าย 2เพิ่งได้กินข้าวเช้าพี่น้องฉันว่าจะดูดฝุ่นบ้าน ทำงานบ้าน ขนพริกออกไปไว้ข้างนอก ขนพริกที่ว่าในกินเห่าน่ะไว้ข้างนอกก่อนมันเหี่ยว เพราะว่ากินเห่าของฉันมันจะเป็นตู้กระจก ตู้กระจกเขานี่พออากาศร้อนมาเหี่ยวหมด ใช่ไหม กิน เป็นกระจกมันไม่ค่อยดีเนาะ ตอนที่แบบฉันซื้อ กินเห่าเนาะก็ไปถามฝรั่ง คนหนึ่งที่เขามีกินเห่าน่ะเขาบอก ไม่ต้องเอาพลาสติกดอกเอาเป็นกระจกมันจะไม่แตกง่าย ฉันว่ามันร้อนแรงกระจกน่ะ เหี่ยว หรือว่ามันเป็นเหมือนกันไม่รู้ ถ้าไม่เคยมีแบบพลาสติกเนาะ ให้มันเคยมีแต่มันร้อน อยู่ในกินเห่า ประมาณ30 องศา พักเหี่ยวได้เลย มันเลยขนออกมาไว้ข้างนอกหมดคอยเก็บเขาไว้ตอนค่ำขนเข้าขนออกเอาลองดูทดสอบ เพื่อความอยู่รอด รอรุ่นพี่น้องเลยจิเป็นดอกเป็นหน่วยแบบว่าเติมดินได้ที่เนี่ย ฉันก็เติมดินอยู่ในกระถางพริก ให้มันเต็มไว้ เผื่อดินมันหน่อยเผื่ออาหารมันหน่อย ทดลองให้รู้เลย โอ้ยเสียงลูกก็แย้งแย้งมันปีมันวันพี่น้องปิดเทอมเลยเด้นี่ โรงเรียนลูกก็ปิดเทอม6 อาทิตย์แต่ของลูกชายคนโตน่ะจี เปิดที่หลังจอดเปิดวันที่8 กันยา จอดน่ะจีวันที่4โรงเรียนปิดเทอมจะกี่พาลูกไปไหน อยู่บ้านเนี่ยพี่น้องมันปลอดภัยเนาะ แฟนกลับไปทำงานคนติดโควิดกันทุกวันทุกวันเขาเนี่ย แฟนก็มีแบบเป็นแอปนะแอปของโรงพยาบาลน่ะ เนี่ยเขาเช็คหมายเลขโทรศัพท์ เขาบอกว่า เขาส่งอีเมลแบบเขามาเธอต้อง กักตัว7 วันเนี่ย เธออยู่ใกล้คนติดเชื้อโควิด คราวนี้แฟนเลยลบแอปออก เราทำไม เล่นไฟนี่
อะไรอีกจมแล้วมา
อ๋อเอาวางไว้
นี่
วางไว้นั่นแหละเดี๋ยวแม่เก็บเอง จอดกระดื้อดื้อ ขนของมาเล่นขนโอ้ เหมือนกับว่า วันนี้ทำความสะอาดบ้านไม่ถึงทำเสร็จน่ะ จาก5 นาทีนี่ลื้อออกมาหมดเลยเสียงเก็บน่ะของเสียงเก็บออกมาแบบ มันเกะกะหลายพี่น้องมันปวดสมองเนาะบ้านรกเห็นบ้านรกหลายมัน ไม่ถึง5 นาทีน่ะเราก็ตีแบบอารมณ์โอ๊ยบอกเลยว่าพยายามแบบ ใจเย็นใจเย็นน่ะใจเย็นก็ลูกนี่นะ แต่ว่า บางทีมันก็เมิดอ่ะมันเมิดความใจเย็น เสียง ปวดหัว อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ไก่ขาไก่แล้วก็แหนมอะไรก็ไม่เมิด แหนมฝรั่ง ไม่เมิดหรอก มันรสชาติมันคือบ้านเองเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมในช่องสาวโคราชไกลถิ่นจ้ะบ๊ายบาย